ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็ welcome to another episode of Vlogmas นะคะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งวิดีโอ vlogmas ที่เอิญจะทำช่วงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นไงตามไปดูกัน หนาวแค่ไหนเอิญก็จะล้างหน้าด้วยน้ำเย็นนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ เอิญใส่เป็นเสื้อนะคะ แล้วก็มี Heattech ข้างในนะคะ เพราะว่า เออเอิญเหลือแค่สองชิ้นนะ ปกติเอิญจะใส่เยอะกว่านี้ เพราะว่าเมื่อวานนะคะ อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นทุกคน คือปกติมันจะหนาวมากใช่ไหม แต่ว่าเมื่อวานนะคะ มันขึ้นไปแบบห้าองศาทุกคน คือมันไม่ติดลบแล้วนะคะ แล้วคือเอิญใส่ไปหนามากเมื่อวาน ปรากฏว่าร้อนนะคะ วันนี้ก็เลยลดจำนวนชิ้นลงนะคะ เหลือสองชิ้นพอ ก็คือตัวนี้นะคะ แล้วก็ Heattech ข้างในเนาะ ก็เดี๋ยวเอิญจะออกไปหาอะไรกินแล้วนะคะทุกคน ก็ไป ตามไปหาอะไรกินกับเอิญกัน <laughs> ฟังดูแปลกๆจังเลยอะออกไปหาอะไรกินกันนะคะทุกคน ไปมื้อเช้า เขาพยากรณ์กันว่าวันนี้จะมีแดดนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีแดดจริงไหมนะคะ ทุกคน แต่เหมือนแอบเห็นลางๆตรงนู้น แต่ส่วนใหญ่เวลามาอย่างเงี้ยก็คือมาแป๊บเดียวแล้วก็ไปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าวันนี้จะมีแดดจริงไหม และแน่นอนนะคะ ผัดไทยจะขาดไปได้ยังไง มะนาวค่ะ โอ้บีบไม่ออก คั้นไม่ออกเลยนะคะ เพราะเอิญไม่ค่อยมีแรงบีบ ทุกคนต้องใช้อันนี้ช่วยนะคะ อึ๊บ โอเค อันนี้เอิญใช้แค่ครึ่งเสี้ยวนะคะ เอิญไม่รู้เยอะไปไหมอะแต่ว่า นี่ครึ่งเสี้ยว เรียบร้อย อันนี้ไม่ใช่กาแฟนะคะทุกคน แต่ด้วยความที่เราเหลือมะนาวอยู่อีกครึ่งซีกใช่ไหม เอิญก็เลยเอามาทำชามะนาวนะคะทุกคน อันนี้คือชามะนาวของเราเช้านี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ เอิญกำลัง working on เลือก background music สำหรับวิดีโอนะคะ แล้วเอิญก็กำลังอยากจะทำ playlist ช่วงคริสต์มาสมาแบ่งทุกคนด้วยนะคะ ก็เลยเลือกเพลงอยู่นะคะทุกคน เอิญมี subscriptions กับ Epidemic Sound นะคะ ก็กำลังเลือกเพลงจากในนี้อยู่นะคะ ก็หวังว่าจะชอบกัน ถ้าเกิดว่าเอิญลงนะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้กำลังทำอยู่ค่ะ อยู่ในช่วง process ของการทำอยู่ ก็ถ้าเลือกเสร็จเมื่อไหร่ เอามารวมกันเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะโพสต์ลง YouTube นะคะทุกคน
그리고 다시 이렇게.
응, 궁금한 거 역시. 근데 나도 못 봤으면 궁금하긴 할 것 같아. 규리 씨라고 그 분이랑은 얘기를 아예 못 했었어가지고.
เก็บกล้องอยู่นะคะ แล้วเอิญก็ตอนที่ไปซื้อของตกแต่งตอนคริสต์มาสนะคะ เอิญไปได้สิ่งนี้มาทุกคน น้องคือเอาไว้หนีบกับโต๊ะแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนโทรศัพท์ เพราะว่าตอนกลางคืนที่เอิญแบบดูเลยพวกเนี้ย คือเอิญไม่อยากถือไว้นะคะ มันเมื่อย เอิญก็เลยมาหนีบกับโต๊ะหัวเตียงทุกคน แล้วก็เอามาหนีบโทรศัพท์นะคะ คือเอิญว่าที่เมืองไทยมันมีเยอะแหละ แต่ว่าที่สวีเดนมันไม่ค่อยมีขาย ก็คือสะดวกขึ้นเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าสายมันค่อนข้างสั้นอ่ะ มันแค่นี้เองทุกคน แล้วมันเป็นลวดนะคะ คือมันดัดยากมาก แล้วมันแข็งมากทุกคน คือแบบ แล้วหัวมันก็ได้แค่นี้ใช่ไหม มันก็จะแบบแข็งนะคะ ตอนดัดก็คือเจ็บมือเลย แต่ว่าพอดัดได้แล้วก็จะปรับได้นะคะ ตามที่เราต้องการอะไรอย่างนี้ วันนี้เอิญ plan ว่าเอิญจะไม่ใส่แว่นนะคะ ขี้เกียจก็เลยเดี๋ยวเอาคอนแทคนะคะ ก็คอนแทคอะเอิญเหลือแค่นี้เองทุกคน จำที่คลิปก่อนๆที่เอิญถ่ายให้ดูกันได้ไหมว่าไปซื้อคอนแทคก็คืออันนี้นะคะ คือเอิญไม่ได้ใส่ทุกวัน แต่ก็ใส่จนใกล้จะหมดแล้วนะคะ เหลือประมาณแค่สี่คู่เองทุกคนก็เดี๋ยวฉีกไปก่อนนะคะ อันนี้คือร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ อันนี้เป็นข้างขวา แล้วก็อันนี้ร้อยยี่สิบห้า อันนี้ร้อยยี่สิบห้านะคะ อุปสรรคคนสายตาสองข้างไม่เท่ากันนะคะทุกคน แล้วเวลาเราซื้อก็ต้องซื้อสองกล่องนะคะ คอนแทค ก็เดี๋ยวเอิญขอตัวไปใส่ในห้องน้ำก่อนนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือแว่นของเอิญนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ใส่แว่นกันนะ ก็เดี๋ยวเอิญจะมาใส่คอนแทคนะคะ แต่เดี๋ยวมีน้ำตาเทียม แล้วก็เดี๋ยวจะต้อง เอ่อ ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่คอนแทคเนาะ อืม ตอนช่วงที่ใส่คอนแทคแรกๆเป็นเรื่องยากมากเลยนะคะ เอิญใส่ข้างซ้ายอยู่นานมาก เอิญจำได้ เพราะว่าแบบมันเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับเอิญ เอิญใส่เท่าไหร่ก็ไม่เข้านะคะ แต่ว่าแบบพอเราใส่ชำนาญขึ้น เราก็จะรู้ว่าเออมันต้องทำยังไงนะคะทุกคน มันก็จะไม่ค่อยยากแหละคราวนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน คอนแทคเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวน้ำยาตัวนี้ก็ทิ้งนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องใช้ต่อหรืออะไร มันเป็นแบบรายวันเนาะ โลกสดใสขึ้นมาทันที โอเคค่ะ ก็วันนี้มีแดดจริงไม่จ้อจี้ หลังจากที่ทุกคนเห็นเอิญถ่ายในห้องนะคะ ก็ค่อนข้างสว่างเลยทีเดียว เอิญทำงานอยู่นะคะ ทุกคนก็เห็นไหมเสื้อเอิญ <laughs> ก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเอิญจะไม่ใส่ตัวนี้ออกไปเรียนเด็ดขาด เพราะว่ามันหนาวนะคะ ข้างนอกต่อให้วันนี้มีแดดก็เถอะ ก็เดี๋ยวจะต้องถ่ายเสร็จงานเสร็จแล้วก็ต้องไปเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้ใส่ fall ได้ แต่ว่าใส่ตอนนี้ winter ไม่ได้นะคะ อืม อันนี้คือเสื้อที่เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนคืนกันค่ะทุกคน ค่ะเครื่องดื่มที่คนสวีเดนนิยมกินกันตอนช่วงคริสต์มาสก็มีอยู่หลายแบบนะคะ ก็มีทั้งแบบมีแอลกอฮอล์แล้วก็แบบทั้งไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่าที่เอิญจะมาให้ทุกคนดูกันวันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า glögg ค่ะ ซึ่งเจ้า glögg ตัวเนี้ยนะคะ ก็จะมีทั้งแบบมีแอลกอฮอล์แล้วก็มีไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ก็เอิญไปซื้อแบบที่มันมีแอลกอฮอล์กับป๊าป๊ามานะคะ ทุกคนวิธีการดื่มเนี่ยมันก็คือไวน์นั่นแหละค่ะทุกคนแต่ว่าเอิญรู้สึกว่ามันจะมีรสค่อนข้างหวานนะคะแล้วมันก็จะมีกลิ่นแอลกอฮอล์ที่ค่อนข้างแรงกว่าไวน์ปกติ วิธีการดื่มเนี่ยก็คือเราจะเปิดขวดใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็เอาไปต้มนะคะทุกคนกับเอ่อ cinnamon stick เอ่อเออไม่รู้ว่า cinnamon stick ภาษาไทยคืออะไรนะคะ แต่ว่าเออนั่นแหละ cinnamon stick นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็จะใส่เหมือนแบบแอปเปิลที่หั่นเป็นแว่นๆลงไปด้วย ส้มที่หั่นเป็นแว่นๆลงไปด้วยนะคะ ก็อันนี้แล้วแต่แบบบ้านเลยว่าอยากใส่แบบไหนนะคะ แต่ว่าที่เอิญทำดื่มที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นเอาไวน์หรือว่าเจ้า glögg ตัวนี้นะคะ ก็คือลงไปต้มในหม้อทุกคนแล้วก็ใส่เอ่อ cinnamon stick ลงไปนะคะ ก็คือเออมันจะกินตอนร้อนๆเนี่ยแหละทุกคนก็คือคนไทยอาจจะไม่ค่อยชินใช่ไหมเพราะว่าเอออากาศเมืองไทยมันไม่ได้หนาวเนอะก็คือจริงๆแล้วเรากินเพราะว่าอากาศมันเย็นมากๆนะคะ ทุกคนการดื่ม glögg เนี่ยมันจะทำทำให้เรารู้สึกแบบอุ่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ตอนช่วงที่หนาวมากๆเนี่ยเราก็จะมาต้มแล้วก็ดื่มนะคะทุกคนอืม ค่ะทุกคนอีกตัวหนึ่งนะคะที่เอิญได้มาก็คือเป็น Blossa นะคะ ตัวนี้จะเป็น glögg ที่เป็นรัมนะคะ ก็จะมีแอลกอฮอล์สูงมากประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ คือตัวที่เอิญเอาให้ทุกคนดูก่อนหน้านี้มันแอลกอฮอล์ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันเป็นแบบ traditional ทุกคนก็คือเป็นแบบอะไรที่เขาดื่มกันมานานเป็นไวน์ให้นึกสภาพเหมือนแบบไวน์แดง แต่ว่าตัวนี้จะเป็นรัมสีมันก็จะไม่เหมือนไวน์นะคะทุกคน ซึ่งเอิญลองดื่มแล้ว ตัวนี้ก็คือจะรู้สึกว่ามันจะมีความหอมอีกแบบหนึ่งนะคะ มันจะไม่เหมือนตัว glögg ที่มันเป็น traditional หรือว่าเป็นแบบ original นะคะ ตัวนี้ก็จะมีความแบบเออคนละ taste คนละแบบ texture อะไรเงี้ยนะคะ ก็เออลองแล้วทั้งสองอันก็ถือว่าแบบอืมอร่อยนะคะ แต่สำหรับเอิญรู้สึกว่ากลิ่นแอลกอฮอล์มันค่อนข้างฉุนไปนิดนึง ขนาดตอนต้มแล้วแบบเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆ ก็คือยังแบบ แสบจมูกนะคะ ก็เออแต่เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวเอิญจะมาลองทำให้ดูนะคะทุกคนอืม ข้างนอกหิมะละลายหมดแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เอิญก็เลยไม่ได้ใส่รองเท้าที่เป็นหิมะนะคะ ก็จะเป็นรองเท้าพละธรรมดา อืม ไม่ลื่นแล้วนะคะ เพราะว่า หิมะละลายหมดแล้ว เป็น พื้นธรรมดา แต่เอิญว่าวันนี้แอบลมแรงนะคะทุกคน มีแดดแล้ว แล้วพอไม่มีหิมะใช่ไหมคะ มันก็จะเดินสบายมากเพราะว่าเราไม่ต้องกลัวลื่นทุกคน ซึ่งเอิญแอบชอบตรงนี้นิดนึง แต่จริงๆก็อยากให้มีหิมะนะ เพราะว่า มันนุ่มฟูแล้วมันก็ดูเป็น winter ดีทุกคน พอมันไม่มีหิมะมันก็แอบแปลกๆนิดนึงนะคะ รถยังไม่มาเลย เดี๋ยวเอิญไปรอที่สถานีก่อน มืดไหมคะทุกคน เอิญเพิ่งเข้ามาในบ้านนะคะ เดี๋ยวขอถอดรองเท้าแป๊บหนึ่ง อุ้ย มีแต่เสียงไม่มีภาพ อันนี้ไม่ใช่เพราะภาพหายแต่อย่างใดนะคะทุกคน อันนี้คือมันไม่มี โอเค อันนี้ไม่ได้เปิดไฟที่บ้านค่ะ มีแต่เนี่ย มีแต่ต้นคริสต์มาสนะคะชวิง เดี๋ยวขอตัวไปวางของก่อนแล้วเดี๋ยวมา นั่นแหละทุกคน วางของก่อน <laughs> ไฟคริสต์มาสเวลามืดสนิทสวยเนอะทุกคน แต่เชื่อป่ะว่าตอนนี้เพิ่งจะสี่โมงเย็นนะคะ ที่สวีเดน แต่ว่ามืดขนาดนี้แล้วอ่ะ ก็คือมืดแบบมืดไปเลยนะคะ แต่นี่คือต้นคริสต์มาสของเรา น่ารักตะมุตะมิมาก ก็เดี๋ยวเอิญรอป๊าป๊ากลับมาก่อนนะคะทุกคน แล้วก็จะลองต้มเกลิกนะคะทุกคน ก็จริงๆเวลาดื่มแอลกอฮอล์ไม่อยากดื่มคนเดียวก็รอป๊าป๊ามาก่อนนะคะ ก็ถ้าเกิดกลับมาแล้วแล้วเดี๋ยวเอิญถามป๊าป๊านะคะ ว่าอยากดื่มไหม ถ้าไม่อยากดื่มก็เดี๋ยวเอิญจะทำเองคนเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเอิญต้มอ่ะรับรองต้องมีเพื่อนดื่ม เดี๋ยวป๊าป๊าต้องดื่มด้วยแน่ๆนะคะ ก็เดี๋ยวแต่เดี๋ยวรอป๊าป๊ากลับมาก่อนเนาะ อืม
두 눈을 감아 가만히 더 느껴봐. 기분 좋은 긴장감.